บ้านลอยน้ำของเจมเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมามากเลยนะครับน้องๆเราติดตามดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้พี่ช่างไม้กับเจมจะมีความรู้ดีๆอะไรมาฝากกันบ้างทำอะไรอยู่แล้วเจมผมกำลังคิดอยู่นะครับว่าจะเอาเทียนพวกนี้เข้าไปไว้ใช้ในบ้านลอยน้ำทำไมต้องใช้เทียนล่ะเอาถ้าไม่มีเทียนไปจุดให้แสงสว่างบ้านผมก็มืดตื้อมองอะไรไม่เห็นกันพอดีสิครับ แต่พี่ว่าเราต่อไฟฟ้าเข้าไปใช้มันจะง่ายกว่านะเจมเราสามารถต่อไฟฟ้าเข้าไปใช้ในบ้านลอยน้ําได้ด้วยเหรอครับได้สิเจมเราก็แค่นําเครื่องปั่นไฟเข้าไปไว้ในบ้านด้วยแค่นี้บ้านลอยน้ําของเจมก็มีแหล่งผลิตไฟฟ้าแล้วนี่ไงวันนี้พี่เตรียมสายไฟมาด้วยเราไปติดตั้งไฟฟ้าให้บ้านลอยน้ํากันดีกว่านะ พี่ครับผมสงสัยจะครับว่าทําไมสายไฟต้องสอดไส้ด้วยสายไฟสอดไส้มันเป็นยังไงล่ะเจมตอนนี้ไงครับไส้ข้างในเป็นสีแดงแดงส้มๆแล้วข้างนอกก็หุ้มด้วยอะไรสักอย่าง <c oughs> มันไม่ใช่การสอดไส้หรอเจมแต่มันเป็นการใช้ประโยชน์จากสมบัติการนําไฟฟ้าของวัสดุนะ่า การนำไฟฟ้าเนี่ยมันคล้ายๆกับการนำความร้อนที่พี่เคยบอกผมเมื่อคราวก่อนหรือเปล่าครับจะว่าไปมันก็คล้ายกันอยู่นะเพราะมันก็คือการที่พลังงานไหลผ่านวัสดุเหมือนกันอย่างนี้ต้องมีวัสดุที่เป็นตัวนำไฟฟ้าและวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้าด้วยใช่ไหมครับเจมคิดถูกแล้วล่ะกระแสไฟนะ่ะเป็นประจุที่สามารถเคลื่อนที่ไปมาได้นะเจม เจมลองนึกภาพดูว่าตัวเองเป็นประจุไฟฟ้านะและกำลังวิ่งไปข้างหน้าแล้วก็เจอกำแพงขนาดใหญ่มากั้นเอาไว้คนที่เฝ้ากำแพงนี้อยู่บอกกับเจมว่าเจมไม่มีสิทธิ์เข้าไปในเขตของเขาเอา้าวทำไมผมถึงเข้าไปไม่ได้ล่ะครับก็เพราะว่าตอนนี้เจมเป็นประจุไฟฟ้าอยู่ไงล่ะหลังกำแพงนี้เป็นเขตของชนินวนไฟฟ้าประจุไฟฟ้าอย่างเจมก็เลยไม่ได้รับอนุญาตให้ผ่านเข้าไปได้ อ๋อ oh, อย่างนี้ก็หมายความว่าวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้าก็คือวัสดุที่กระแสฟไฟฟ้าวิ่งผ่านไปไม่ได้ใช่ไหมครับใช่แล้วล่ะซึ่งก็ตรงกันข้ามกับตัวนําไฟฟ้าที่เป็นวัสดุที่ยอมให้กระแสฟไฟฟ้าไหลผ่านไงล่ะพี่บอกว่าการนําไฟฟ้ากับการนําความร้อนนั้นคล้ายกันมากอย่างนี้ก็แสดงว่าวัสดุที่นําความร้อนได้จะเป็นวัสดุที่นําไฟฟ้าได้เหมือนกันใช่หรือเปล่าครับ เจมอยากให้พี่ตอบหรืออยากจะเห็นด้วยตาของตัวเองล่ะก็ต้องอยากเห็นเองอยู่แล้วสิครับถ้างั้นก็ไปทำการทดลองกันเลยดีกว่านี่คือวงจรไฟไฟ้าอย่างง่ายนะเจมถ้าเราต่อสายไฟเอาไว้ครบวงจรแบบนี้พกอกดสวิตช์ไฟที่หลอดไฟก็จะสว่างขึ้นมาแบบนี้เห็นไหม แต่ถ้าเราทำให้ไฟฟ้าไหลได้ไม่ครบวงจรโดยการตัดสายไฟซะพอเรากดสวิตช์หลอดไฟก็จะไม่สว่างแล้วเราจะรู้ว่าวัสดุชนิดไหนเป็นตัวนำไฟฟ้าได้ยังไงล่ะครับเราก็แค่เอาวัสดุที่จะทดลองไปต่อไว้ตรงสายไฟที่ถูกตัดขาดไปไงล่ะถ้าวัสดุไหนวางต่อลงไปแล้วทำให้หลอดไฟสว่างได้วัสดุนั้นก็มีสมบัติการนำไฟฟ้าเหมือนกับ นำวัสดุที่จะทดลองไปเป็นสะพานให้ไฟฟ้าวิ่งได้ครบวงจรเลยนะครับแล้ววัสดุที่จะนำมาทดลองมีอะไรบ้างครับก็มีแท่งเหล็กแท่งแก้วและก็ไม้นอกจากจะได้รู้ว่าวัสดุชนิดไหนเป็นตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าแล้วการทดลองนี้ยังตอบคำถามของเจมส์ที่ถามพี่ว่าวัสดุที่เป็นตัวนำความร้อนทั้งหมดจะสามารถนำไฟฟ้าได้ด้วยหรือเปล่าอีกด้วยนะว่าแต่เจมส์ยังจำได้หรือเปล่าว่า วัสดุใดเป็นตัวนำความร้อนและวัสดุใดเป็นฉนวนความร้อนเหล็กกับแก้วเป็นตัวนำความร้อนครับส่วนไม้เป็นฉนวนความร้อนเก่งมากเจมเอาล่ะเราไปเริ่มการทดลองการน,นำไฟฟ้าของวัสดุกันเลยดีกว่าน้องๆคลิกที่สวิตช์ไฟได้เลยครับ สังเกตดูความเปลี่ยนแปลงที่หลอดไฟด้วยนะครับคลิกที่สวิตช์อีกครั้งและน้องๆลองสังเกตการเปลี่ยนแปลงของหลอดไฟด้วยนะครับให้น้องๆคลิกที่สวิตช์ไฟเหมือนเดิมครับอย่าลืมสังเกตที่หลอดไฟด้วยนะครับราวนี้น้องๆมาช่วยกันเติมตารางผลการทดลองให้สมบูรณ์ทีนะครับ เป็นไงบ้างเจมทําการทดลองไปแล้วไดยข้อสรุปว่ายังไงบ้างวัสดุที่เป็นตัวนําไฟฟ้าก็คือแท่งเหล็กครับส่วนวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้าคือแท่งแก้วและไม้ครับราวนี้เจมก็รู้แล้วใช่ไหมละ่ะว่าวัสดุที่นําความร้อนนั้นไม่จําเป็นต้องมีสมบัติในการนําไฟฟ้าด้วยเสมอไปอย่างเช่นแก้วใช่ไหมครับถูกต้องแล้วละ่ะ ส่วนมากแล้ววัสดุที่เป็นตัวนำไฟฟ้าจะเป็นพวกวัสดุประเภทโลหะต่างๆเช่นทองแดงเงินเหล็กและอลูมิเนียมส่วนวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้าก็เช่นพลาสติกไม้ยางและแก้วไงละเจมแล้วนอกจากการนำมาทำสายไฟแล้วเราสามารถใช้ประโยชน์จากการนำไฟฟ้าของวัสดุได้ยังไงอีกบ้างล่ะครับ เราจะใช้วัสดุที่เป็นตัวนำไฟฟ้ามาทำอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆรวมถึงทำไส้หลอดไฟด้วยสำหรับวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้าเราก็นำไปทำอุปกรณ์ที่ป้องกันไฟฟ้าดูดหรือไฟฟ้ารั่วอย่างเช่นการนำพลาสติกมาทำที่หุ้มปลั๊กไฟฟ้าหรือสวิตช์ไฟไงล,ล่ะเจมส์อาอละว หลังจากที่เราได้รู้เรื่องการนําไฟฟ้ากันไปมากแล้วเราไปต่อสายไฟที่บ้านลอยน้ํากันต่อดีกว่านะเจมได้เลยครับเป็นไงกันบ้างครับน้องๆเรื่องราวของเจมในวันนี้ก็สนุกสนานไม่แพ้ Hur คร <essa, S 1> ั้งก่อนๆเลยนะครับแต่ถ้าน้องๆยังไม่จุใจน้องๆก็สามารถกดปุ่มกิจกรรมเพื่อไปพบกับกิจกรรมสนุกๆก,กันต่อเลยครับเป็นไงกันบ้างครับน้องๆสนุกกันหรืึเปล่าครับคาบเรียนนี้ได้ทั้งความรู้และความสนุกมากเลยนะครับน้องๆ และตอนนี้เราไปช่วยกันสรุปเนื้อหาในคาบเรียนนี้กันก่อนดีกว่าครับการนำไฟฟ้าของวัสดุหมายถึงการที่วัสดุยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้วัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้เรียกว่าตัวนำไฟฟ้าซึ่งได้แก่วัสดุประเภทโลหะต่างๆส่วนวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟ, <Leadership> ไฟฟ้าไหลผ่านได้เรียกว่าฉนวนไฟฟ้าได้แก่วัสดุที่ไม่ใช่โลหะ เราสามารถนำประโยชน์จากการนำไฟฟ้าของวัสดุไปใช้ได้หลายทางเช่นการทำสายไฟการทำเครื่องใช้ไฟฟ้าการทำไส้หลอดไฟฟ้าครับสำหรับคาเรียนนี้น้องๆก็คงจะได้รับทั้งความรู้และความสนุกกันไปมากมายเลยนะครับและน้องๆก็อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอกันด้วยนะครับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วแล้วพบกันใหม่ในคาเรียนหน้านะครับสวัสดีครับ